ถ้าเกิดใครอยากจะรู้โปรแกรมอันไหน หรือว่าอยากจะให้ผมทำอะไรหรือสอนอะไรเพิ่มเนี่ยบอกได้นะฮะ
ก็มีคนถามใน TikTok นะครับ ว่าเราอยากจะได้ laptops เนาะหมื่นห้าประมาณหมื่นห้านิดๆก็เลยไปดูมา แต่จริงๆอ่ะคือเราเป็นกลางนะ ไม่ว่าจะ Speed เจ ไอ บี Advice ทุกที่ดีหมดนะครับ แต่ว่าดูมาแล้วเนี่ยก็ดูเว็บไซต์ของเอ่อของ Speed นะบางทีก็อาจจะดูง่ายกว่านิดนึง <laughs> ก็มาดูกันเลยนะครับ นี่เลือกมาจริงๆมา สอง ตัวแหละ Intel ตัวหนึ่งด้านซ้ายนะ แล้วก็ด้านขวาเป็น เอ เอ็ม ดี ดูมาเยอะมาก แล้วก็ได้ได้ สอง ตัวนี้มานะครับ เปรียบเทียบกันค่อนข้างดีมากๆเลย มาดูกันเลยว่า ทำไมผมเลือก สอง ตัวนี้เนอะ ดู ซี พี ยู กันก่อนนะครับ ก็เปรียบเทียบกัน ซี พี ยู จริง ๆ เลยนะ ก็ขอบคุณเว็บ ซี พี ยู comparison dot com นะฮะ ก็มาดูกัน จริง ๆ แล้วเนี่ย ตัวที่เลือกมาเนี่ย เอ เอ็ม ดี เนี่ย ตัวของ Recent เนี่ย มันเป็นตัวเก่าก็จริง แต่ว่ามัน สี่ core อะแต่ Intel ของ Acer อะมัน สอง core นะครับ เราก็ดูดิแต่ต้องบอกก่อนนะ ว่าตัว เอ เอ็ม ดี ที่เลือกมาเนี่ย มันถูกจริง แล้วก็ ซี พี ยู ค่อนข้างเร็วจริงนะครับ แต่ว่ามันเก่าแล้วของปี สองพันสิบเก้า นะที่ออกมา แต่ว่า Intel เป็นตัวใหม่ แต่ถ้าเกิดดู Single Core Performance เนี่ยดีมาก เนี่ยเห็นไหม เอ เอ็ม ดี แต่ผมว่ามันยังข้อมูลมันยังไม่หมด เพราะจริง ๆ มันมีแค่ สอง core ของ Intel แต่ว่า เอ เอ็ม ดี มันมี สี่ core ไง มันก็เลยเปรียบเทียบกันไม่ค่อยได้เยอะ แต่คราวนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นตัวชิปเซ็ตเก่าก็จริง แต่คุณภาพไม่ยังดีอยู่ และราคาโอเคมากนะครับ แรมเนี่ยขนาดตัว หมื่นหกพัน เนี่ยยัง สี่กิก แต่ตัว เอ เอ็ม ดี Asus เนี่ยมัน แปดกิกนะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกกันนะครับ ซี พี ยู มันเป็นรุ่นเก่าอยู่นะ แต่ว่า Intel ตัวนี้รุ่นใหม่แล้ว เราก็มาดูจริงๆอ่ะข้อแตกต่างของ สอง อันนี้จริงๆมันมันมันต่างกันแค่ ซี พี ยู RAM แล้วก็กราฟิกการ์ดนะครับ แต่ที่สำคัญเลยกราฟิกการ์ดตัว Acer เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า เพราะว่ามันเป็นกราฟิกการ์ดแยกก็เลยราคาค่อนข้างดีมาก ถ้าสังเกตดีๆเลยเนี่ย เอ เอ็ม ดี ของตัว Asus เนี่ยมันเป็นตัวกราฟิกการ์ดในตัวนะครับ แต่ของ Acer เนี่ยเป็นกราฟิกการ์ดแยก ข้อดีของมันของการกราฟิกการ์ดแยกเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันทำให้การเล่นเกมหรือการทำกราฟิกเนี่ยค่อนข้างดีและเร็ว เพราะว่ามันมันเหมือนสมอง สอง ตัวนะ แต่ว่าถ้าเกิดกราฟิกการ์ดอยู่ในเครื่องในในตัวเดียวกันเนี่ยสมองเดียวอ่ะมันจะยากลำบากในการคำนวณระบบตัวหนึ่งคำนวณในสมองตัวหนึ่งแบบคำนวณภาพตัวหนึ่งมันก็เลยลำบาก แต่ข้อดีของ Acer เนี่ยมันเป็นกราฟิกการ์ดแยก แล้วลงมาดูเรื่อยๆเนี่ยเนี่ย ดูเลยนะ กินขาดหมดเลย ไม่ต้องพูดเยอะ สุดท้ายนะครับก็ถ้าเกิดเอาตัวผมจริงๆนะ ในเรื่องของราคาอะไรอย่างเงี้ยผมจะเลือก Acer เพราะผมเป็นคนเล่นเกมไง แต่คือมันอาจจะเป็นตัว beginner จริงๆสำหรับเล่นเกมได้ดีนะครับ ก็ดีพอควรนะไม่ได้แบบไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ถ้าเกิดซื้อไปไม่รู้ว่ามันมี slot in หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่ามี สองสล็อตหรือเปล่า ถ้าเกิดมี สองสล็อตอ่ะก็ใส่ แรมไปเพิ่มอีกแปดกิกสิบหกกิกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่สมบูรณ์แล้วแหละในการเล่นเกมแต่อย่าไปอย่าไปหวังมากอะไรประมาณนะครับในราคานี้นะก็โอเคมากเลยครับแต่กลับมาที่ถามว่าทำไม Asus เนี่ยซื้อได้ไหมซื้อได้สำหรับคนที่แบบไม่ได้เล่นเกมหนักมากแล้วก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดไม่เล่นเกมอ่ะก็ไม่มีปัญหานะราคานี้โอเค ซี พี ยู โอเค แรมโอเคมาก็แพ็กเกจค่อนข้างดีนะครับผมแนะนำเหมือนกันนะสำหรับคนที่ไม่ได้แบบจะเล่นเกมมากนะแต่ถ้าเกิดอยากจะเล่นเกมด้วยนะครับก็นี่เลย Acer Aspire นะ หมื่นหกพันเก้าร้อย ไปลองต่อรองกันได้เผื่อจะได้นะครับยังไงก็ขอบคุณ Speed Computer หรือว่า ทุกๆเว็บเลย ซี พี ยู Comparison หรือว่าไอ้ทุกอย่างมากนะครับที่ผมใช้ขอบคุณมากครับ